ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 537 ท่านไม่เข้าใจ ข้ารึกอดีตไท่จือจ่อนิ้วไปที่ปลายจมูกตัวเองความยินดีและความกระวนกระวายจู่โจมเข้ามาพร้อมกันเหตุใดท่านพ่อตาถึงคิดว่าข้ามีโอกาสมากที่สุด ข้าทำความผิดใหญ่หลวงเสด็จพ่อคงไม่มีวันให้อภัย เมื่อเห็นท่าทีไหลหอคอตกของอดีตไท่จือแล้วหยางฟู่ก็นึกโกรธอยู่แต่ในใจ ช่างไม่มีหวังเลยจริงๆเหตุไฉนท่านอ๋องถึงไม่มั่นใจในตัวเองเล่าพะยะค่ะพระองค์เพียงแค่สั่งสังหารอันจวินอองเพราะอารมณ์ชั่ววูบมิควรต้องโทษสถานหนักถึงเพียงนี้ด้วยซ้ำ ตอนนี้เรื่องก็ผ่านไปนานแล้ว ความกริ้วของฝ่าบาทอาจไม่เหลืออยู่แล้วก็เป็นได้ อีกทั้งเรื่องแต่งตั้งไท่จือก็เร่งเร้าเข้ามาใกล้ จากที่กระหม่อมเห็นในสายพระเนตรของฝ่าบาทอย่างไรท่านอ๋องก็สำคัญที่สุดพะยะค่ะ แววตาของอดีตไท่จือยังคงเศร้าสร้อยเขาสั่นหัวท่านพ่อตาท่านไม่เข้าใจ หากเขาแค่ฆ่าอันจวินอ๋องก็ดีสิเพราะหากเป็นเช่นนั้นเสด็จพ่อคงไม่มีทางปลดเขาจากตำแหน่งไท่จืออย่างแน่นอน ท่าทีสังกตายอยากของอดีตไท่จือทำให้หยางฟู่ยิ่งร้อนใจเขาจึงกล่าวอย่างตรงไปตรงมาท่านอ๋องพ่อตาและลูกเขยไม่ใช่คนอื่นคนไกล ดังนั้นกระหม่อมขอกล่าวตรงๆ เลยนะพะยะค่ะเอาแค่ในเมืองหลวงมือของบรรดาตระกูลสูงศักดิ์เปื้อนเลือดตั้งเท่าไหร่ ท่านอ๋องเคยเห็นมีใครไปไล่จับผิดหรือไม่จากที่กระหม่อมเห็นพระองค์อาจจะไตร่ตรองไม่ถี่ถ้วนถึงได้ให้คนลงมือกลางตำหนักในงานเลี้ยงที่มีคนอยู่มากมาย ผลที่ตามมาถึงได้ร้ายแรงเพียงนี้ฮ่องเต้จำต้องลงโทษพระองค์สถานหนักอย่างไม่อาจเลี่ยงพระองค์เห็นหรือไม่ว่า ตอนสั่งปลดองค์รัชทายาทมีขุนนางตั้งเท่าไหร่พยายามคัดค้านเรื่องก็ผ่านไปนานขนาดนี้แล้วอีกทั้งยังมีเรื่องที่จิ้นอ๋องปร้ายฉุนเกอฝ่าบาทต้องทรงรู้สึกผิดอย่างแน่นอนพะยะค่ะ หยางฟู่ปล่อยถ้อยคำพรั่งพรูแต่ทว่าอดีตไท่จือยังคงตอบสนองเช่นเดิมท่านไม่เข้าใจ หยางฟู่อยากจะขยุ้มหัวอดีตไท่จือดูสักทีเขาคิดในใจว่าหากลูกเขยของเขาคนนี้เป็นสามัญชนเขาคงบ้องหูไปตั้งนานแล้ว ไม่เข้าใจไม่เข้าใจแล้วบอกไม่ได้หรืออย่างไรว่าไม่เข้าใจตรงไหน เขาสูดลมหายใจเข้าปอดพยายามสงบสติอารมณ์หยางฟู่เอ่ยถามท่านอ๋องทรงกังวลเรื่องใดอยู่หรือกระหม่อมมีศักดิ์เป็นพ่อตาของพระองค์อย่างไรเสียกระหม่อมก็อยู่ฝ่ายเดียวกับพระองค์หากมีเรื่องใดกังวลพระทัยอยู่ก็บอกกระหม่อมมาตรงๆได้เลย มิจำเป็นต้องปิดบังพะยะค่ะ อดีตไท่จือจดจ้องไปที่ใบหน้าของหยางฟู่กัดฟันพลางเอ่ยในเมื่อท่านพ่อตากล่าวเช่นนี้งั้นข้าก็จะบอกความจริง ความจริงหยางฟู่ชงนแต่ก็พยายามรวบรวมสติให้มั่นเชิญท่านอ๋องตรัสเถิดว่าความจริงที่ว่าเป็นเช่นไร ความจริงแล้ว ข้าไม่ได้เป็นคนสั่งฆ่าอันจวินอ๋อง ว่าอย่างไรนะหยางฟู่ผงะไปทันใด ข้ามิได้รู้จักกับองครักษ์จินอูที่เป็นมือสังหารผู้นั้น อะไรนะหยางฟู่ตกตะลึงพร้อมเอื้อมมือไปบีบมืออดีตไท่จือในเมื่อเป็นเช่นนี้เหตุใดฝ่าบาทถึงลงโทษท่านอ๋องได้หือที่แท้ก็เพราะตาแก่อย่างเจินซื่อเฉิงตัดสินคดีผิดละสิท่า อดีตไท่จือถอนหายใจออกมาผิดแล้วท่านพ่อตาตาแก่อย่างเจินซื่อเฉิงช่ำชองในการไขคดียิ่งนัก แต่ที่เสด็จพ่อใช้ชื่อของข้าปิดบังชื่อคนบงการที่แท้จริงก็เพื่อว่า หัวใจของหยางฟู่แทบหยุดเต้นท่านอ๋องว่าต่อซิพะยะค่ะ อดีตไท่จือกลั้นใจตอบเพื่อว่าจะปิดบังความผิดของข้า เพราะตอนนั้นข้าอยู่กับหยางเฟย เมื่อประโยคนั้นลั่นออกไปหยางฟู่ก็ทรุดตัวลงกับพื้นไปพร้อมกับเก้าอี้ บ่าวรับใช้ที่ยืนประจำอยู่ด้านนอกได้ยินเสียงนั้นจึงรีบเอ่ยถามท่านอ๋องพระองค์ไม่เป็นไรใช่ไหมพะยะค่ะ ข้าสบายดีเจ้าเฝ้าอยู่ข้างนอกนั่นแหละอดีตไท่จือตะโกนตอบพลางมองหยางฟู่ที่ลนลานอยู่ที่พื้นพร้อมถอนหายใจออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ได้พูดออกมาก็ดี ในที่สุดแอกนี้ก็มีคนร่วมแบกเสียที หยางฟู่ที่พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาอยากจะร้องออกมาให้ดังสุดเสียง เขาทำเวรทำกรรมอะไรไว้ถึงได้มีบุตรเขยเฮงซวยขนาดนี้ แต่ต่อให้จะผิดหวังหรือโกรธแค้นยามที่อยู่ต่อหน้าอดีตไท่จือหยางฟู่ก็ทำได้เพียงทำใจยอมรับ บนโลกนี้ไม่มีผู้ใดย้อนเวลากลับไปได้เขาจะพาบุตรสาวที่แต่งงานเข้าไปอยู่ในราชวงศ์แล้วกลับมาได้อย่างนั้นหรือสุดท้ายเขาคงทำได้เพียงนั่งนิ่งอยู่ในเรือเสงเครงลำนี้ต่อไป เวลาเคลื่อนผ่านไปพักใหญ่ก่อนที่หยางฟู่จะถามขึ้นเรื่องนี้พระชายาทรงทราบด้วยหรือไม่พะยะค่ะ อดีตไท่จือส่ายหัวนอกจากเสด็จพ่อเจินซื่อเฉิงและอีก 2-3 คน ก็มีแต่ท่านพ่อตาเท่านั้นที่รู้ หยางฟู่หางตาพเยอพยาบเขาหัวเราะในใจอย่างขมขื่นหากเป็นเช่นนี้ ก็ยังนับว่าโชคดี ท่านอ๋องต้องจำไว้ว่าเรื่องนี้จะให้ผู้ใดทราบไม่ได้เป็นอันขาดนะพะยะค่ะแม้แต่พระชายาก็บอกไม่ได้หยางฟู่กำชับเสียงเข้ม นิสัยบุตรีของเขาคนนี้ติดจะดื้อรั้นหากรู้ว่าสามีลอบมีชู้เกรงว่าอาจเกิดเรื่องเลวร้ายตามมา ข้ารู้ดีอดีตไท่จือจดจ้องไปที่หยางฟู่ท่านพ่อตา ท่านว่าข้ายังมีโอกาสอยู่หรือไม่ ริมฝีปากของหยางฟู่กระตุกวูบ อดีตไท่จือถอนหายใจพลางบอกดังนั้นข้าถึงได้บอกว่าเจ้าสามชวดไปแล้ว คราวนี้โอกาสก็เป็นของเจ้าสี่ หยางฟู่มองไปที่หน้าต่างแวบหนึ่ง ยามที่ต้องพูดความลับก็ควรปิดหน้าต่างบานประตูให้แน่นสนิทที่กระจกหน้าต่างสะท้อนเงาพุ่มต้นกล้วยด้านนอก ในห้องตำราช่างอุดอู้จิ้งหยวนถึงได้อุดอู้เพียงนี้ บุตรเขยของเขาเกิดมาก็ได้ครองตำแหน่งไท่จือ ฉะนั้นแล้วไม่ควรติดแงกอยู่ในรังหนูเช่นนี้ นิ้วของหยางฟู่เคาะลงบนโต๊ะพลางเอ่ยแผ่วเบาหามิได้พะยะค่ะท่านอ๋องยังมีโอกาสพะยะค่ะ อดีตไท่จือจ้องตรงไปที่เขา เดิมทีมีขุนนางเสนอให้คืนตำแหน่งไท่ซุนฝ่าบาทก็มิได้ทรงคัดค้านนั่นก็หมายความว่าฝ่าบาทยังไม่ทรงหมดหวังในตัวท่านอ๋อง หมดหวัง อดีตไท่จือรู้สึกว่าคำนี้ช่างแสลงหูยิ่งนัก ทว่าในช่วงเวลาเช่นนี้เขาเลือกที่จะไม่เก็บมาใส่ใจแต่รับฟังไปเงียบๆ หยางฟู่เฝ้ามองอดีตไท่จือที่กำลังรอฟังคำชี้แนะพลางเอ่ยที่ท่านอ๋องบอกความจริงกับกระหม่อมนั้นถูกต้องแล้ว เราจะได้คาดคะเนความคิดของฝ่าบาทได้อย่างถูกต้อง แน่ทีเดียวที่ความผิดของท่านอ๋องมิใช่เรื่องเล็กโรคร้ายแรงต้องใช้ยารักษาที่มีฤทธิ์แรงดุจกัน หากอยากให้ฝ่าบาทเปลี่ยนพระทัยก็ต้องทำให้ฝ่าบาทเห็นความจริงใจของท่านอ๋องเสียก่อน แล้วข้าต้องทำเช่นไรเสด็จพ่อถึงจะเห็นความจริงใจของข้า รอพะยะค่ะ รอ ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ ทำได้เพียงรอคอยอย่างอดทนโอกาสก็จะมาถึงอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากรอแล้วโอกาสไม่มากระหม่อมก็จะสร้างโอกาสนั้นขึ้นมาเอง ลำแสงเรียวเล็กในห้องตำราค่อยๆมืดลง ในเรือนหลักหยางหมู่ไปเยี่ยมฉุนเก๋อแล้วจึงมานั่งสนทนากับพระชายาจิ้งอ๋องในห้องที่ปิดสนิท กราบกรานฟ้าดินที่ฉุนเก๋อมิได้เป็นอะไรร้ายแรงหยางหมู่ยก10 นิ้วขึ้นประนม พระชายาจิ้งอ๋องหัวเราะท่านแม่ผิดแล้วมิใช่กลับกรานฟ้าดิน แต่ต้องขอบคุณเยี่ยนอ๋องเสียมากกว่า ต่อให้เจ้าจะว่าเช่นนั้น แต่อย่างไรก็เพราะฉุนเก๋อวาสนาดีถึงได้มีชีวิตรอดกลับมา ข้าได้ยินมาว่าฝ่าบาทและฮองเฮาทรงพระราชทานของกำนันมาให้ฉุนเก๋อมากมาย อีกทั้งยังตรัสว่ารอให้ฉุนเก๋อแข็งแรงหายดีแล้วให้เข้าไปพักอยู่ที่วังสักระยะเป็นความจริงหรือไม่ เอื้อมเพียงแต่ลูกปฏิเสธไปแล้วพระชายาจิ้งอ๋องกล่าวเนิบนาบ หยางหมู่ประหลาดใจฉุนเก๋อมีโอกาสได้กลับไปพักที่วังหลวงมิใช่เรื่องดีหรอกหรือเหตุใดพระชายาถึงได้ปฏิเสธเช่นนั้น พระชายาจิ้งอ๋องตัดบทผู้เป็นมารดาลูกเข้าใจความหมายของท่านแม่เพียงแต่ลูกไม่อยากให้ฉุนเก๋อต้องตกอยู่ในคลื่นลมพายุเช่นนั้นอีกแล้ว ตอนนี้ฉุนเก๋อมีศักดิ์เป็นเพียงซื่อจือสถานะมิได้ต่างไปจากซื่อจือขององค์ชายองค์อื่นๆการทำตัวข้ามหน้าข้ามตาคงมิใช่เรื่องดีนัก เจ้าเนี่ยนะหยางหมู่อยากจะโน้มน้าวต่อทว่าสุดท้ายกลับพูดได้เพียงท่านปู่ของเจ้าก็ชราเสียจนผมขาวโพลนหมดหัวแล้ว พระชายาจิ้งอ๋องมิได้สะทกสะท้าน นางกล่าวเสียงเรียบท่านปู่อายุเกิน60แล้วการจะมีผมขาวก็เป็นเรื่องธรรมดา นางเคยเกือบจะสูญเสียฉุนเกอเอ๋อไปจากนี้ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถกดดันนางได้อีกแล้ว นางอยากเฝ้าดูฉุนเกอเอ๋อเติบโตขึ้นจนเขาได้ออกเรือนมีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมืองเท่านั้น ส่วนเรื่องอื่นไสหัวไปให้ไกลจากนาง ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่538แผ่นดินไหว ตลอดทั้งเดือนสี่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมายและจิงหมิงฮ่องเต้ก็ยังสาละวนอยู่กับเรื่องแต่งตั้งไท่จื่อและนอกจากนี้ยังมีข่าวแผ่นดินไหวที่อำเภอเฉียนเหอ อำเภอเฉียนเหออยู่ในมณฑลหลินห่างจากเมืองหลวงออกไปไม่ไกลในวันที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวพื้นที่ในเมืองหลวงก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนนั้นหมูหมากาไก่ตามบ้านเรือนส่งเสียงเซ็งแซ่ ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุด่วนจิงหมิงฮ่องเต้ก็เรียกเหล่าเสนาบดีและขุนนางทั้ง6กระทรวงเข้ามาหารือ กองขบวนเคลื่อนจากเมืองหลวงมุ่งหน้าสู่อำเภอเฉียนเหอ ที่อำเภอเฉียนเหอมีเหตุแผ่นดินไหวบ้านเมืองพังเสียหายนับไม่ถ้วนราษฎรบาดเจ็บล้มตายกว่าหลายหมื่นชีวิต จำนวนตัวเลขที่น่าตกตะลึงทำให้พระพักตร์ของจิงหมิงฮ่องเต้คล้ำหม่นขึ้นทุกวัน ท่ามกลางบรรยากาศอึมครึมเศร้าหมองวันเวลากำลังเคลื่อนผ่านเข้าสู่เดือน5มีหนำซ้ำร้ายยังมีข่าวร้ายกว่านั้นคือเกิดโรคระบาดที่อำเภอเฉียนเหอ ภายหลังเหตุภัยพิบัติมักมีโรคระบาดเกิดขึ้นตามมาด้วยเหตุผลที่ว่าช่วงที่เกิดภัยพิบัติมีผู้คนล้มตายจำนวนมาก จึงไม่สามารถกำจัดซากศพเน่าเปื่อยได้ทันท่วงทีจำนวนยุงและแมลงวันพุ่งสูงขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็ว เป็นเหตุให้แหล่งน้ำของชาวบ้านมีการปนเปื้อน ในสภาวะการเลวร้ายเช่นนี้จึงมีโรคระบาดเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แม้ว่าทุกสิ่งจะเป็นไปตามคาดแต่ถึงกระนั้นอารมณ์ของจิงหมิงฮ่องเต้ก็มิได้ดีขึ้นเข้าที่ควร คณะแพทย์พร้อมทั้งหยูกยาจำนวนมากถูกส่งไปยังอำเภอเฉียนเหอ ช่างโชคร้ายจริงๆ จิงหมิงฮ่องเต้พยายามอดทนอย่างถึงที่สุดคำแนะนำของท่านราชครูคือให้ทางสำนักหอดูดาวหลวงหาฤกษ์มงคลเพื่อให้ฮ่องเต้นำเหล่าราชวงศ์และขุนนางเดินทางไปสักการะขอพรที่วัดไท วัดไทคืออารามหลวงของราชสำนักนอกจากพิธีกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแล้วหากมีเหตุการณ์สำคัญราชสำนักจะใช้วัดนี้ทำพิธีเซ่นไหว้ขอพรจากเหล่าบรรพชนเพื่อให้ช่วยปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาด ภายในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีเหตุภัยพิบัติมาเยี่ยมเยือนแผ่นดินติ้นต้านโจนับครั้งไม่ถ้วนเดิมทีจิงหมิงฮ่องเต้คิดว่าสามารถรับมือได้แต่เมื่อมีหลายเรื่องประดังประเดเข้ามาพร้อมกันเช่นนี้เขาแทบจะไปคุกเข่าฟูมฟายปลดทุกข์กับเหล่าบรรพชนผู้ล่วงลับ เพื่อหวังจะได้ความสบายใจกลับคืนมา ในวันงานพิธีสักการะเซ่นไหว้สภาพอากาศดีเป็นพิเศษท้องฟ้าสีครามปลอดโปร่งแสงแดดจ้าส่องสะท้อนบันไดหินหยกสีขาวที่หน้าวัดไทระยิบระยับจับตา จิงหมิงฮ่องเต้และเหล่าขุนนางจะต้องสวมชุดพิธีการโออาองค์จักรพรรดิเป็นผู้นำคำนับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้ปากของจิงหมิงฮ่องเต้จะเอ่ยถ้อยคำที่ท่องจำมาอย่างขึ้นใจทว่าในใจกลับคิดเหล่าบรรพชนผู้ยิ่งใหญ่ข้าผู้มิได้ควรคู่แก่ตำแหน่งบัดนี้บ้านเมืองกำลังประสบความทุกข์ยากหากพวกท่านไม่ช่วยกันดูแลแล้วข้าเองคงไม่อาจรับมือเพียงลำพัง ในระหว่างที่เขากำลังบ่นในใจและบทสวดยังไม่ทันจบดีจู่ๆพื้นดินก็สั่นสะเทือนเลือนลั่น เกิดแผ่นดินไหวขึ้นในเมืองหลวง แผ่นดินไหวเกิดขึ้นฉับพลันบรรดาเชื้อพระวงศ์และเหล่าขุนนางต่างหวาดผวาทำอะไรไม่ถูกเสียงหวีดร้องระงมทั่วทั้งพื้นที่สรรพสิ่งตกอยู่ในความโกลาหล จิงหมิงฮ่องเต้ไม่อาจคุมร่างกายให้ยืนตรงมั่นคงได้ผู้คนค่อยๆโซเซล้มลงกับพื้นเสาธงหักล้มระเนระนาดเรียงคนที่เห็นต่างก็ร้องตะโกนออกมาอย่างเสียศูนย์คุ้มกันคุ้มกันฝ่าบาท คนที่ประจำการอยู่ไกลออกไปนิ่งอึ้งชะงักค้าง ส่วนคนที่อยู่ใกล้มีร่างหนึ่งพุ่งเข้ามาผลักจิงหมิงฮ่องเต้จนล้มลงกับพื้นก่อนจะตามด้วยเสียงกรีดร้องดังสนั่น โชคดีที่บริเวณนั้นมิใช่จุดศูนย์กลางที่เกิดแผ่นดินไหวแต่ถึงกระนั้นเวลาเพียงชั่วอึดใจกลับยาวนานตราบชั่วนิรันดร์ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วการสั่นสะเทือนนั้นเกิดขึ้นเพียงชั่วเวลาจิบชาหนึ่งถ้วยเท่านั้น พื้นดินสงบนิ่งฝูงชนตะเกียกตะกายขึ้นมาอีกครั้ง ฝ่าบาทฝ่าบาทเป็นอย่างไรบ้างพะยะค่ะคนมากมายกรูเข้าไปหาจิงหมิงฮ่องเต้ สติของจิงหมิงฮ่องเต้กลับสู่สภาพเดิมมีคนพยุงจิงหมิงฮ่องเต้ให้ลุกขึ้นสายตาของเขาหันไปเห็นร่างหนึ่งที่จมอยู่ใต้เสาธงที่หักล้มฮ่องเต้ร้องเสียงหลงหลางเอ๋อ อดีตไท่จือมีพระนามว่าหลาง ในขณะนั้นคนทั้งหมดถึงได้รู้ว่าคนที่ช่วยจิงหมิงฮ่องเต้คือจิ้งอ๋อง ท่านอ๋องทรงเป็นอะไรหรือไม่พะยะค่ะหลายคนเอ่ยถามขึ้น อดีตไท่จือที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นไม่ขยับเขยื้อนโลหิตสีแดงสดไหลซึมออกมาจากแผ่นหลัง จิงหมิงฮ่องเต้ถลาตัวเข้าไปหาโดยลืมเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อครู่ไปเสียสนิทหลางเอ๋อหลางเอ๋อเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ในวินาทีนั้นหัวใจของจิงหมิงฮ่องเต้แตกสลาย รับรู้ได้ถึงความเจ็บปวดสาหัสสากรรจ์ที่เข้าคุกคาม เขาต้องยอมรับความจริงที่ว่าต่อให้เขาโกรธเกลียดบุตรชายคนนี้เพียงใดก็ไม่อาจลบความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกไปได้ หลางเอ๋อ แค่แค่ เสียงไอแผ่วเบาดังขึ้นอดีตไท่จือกล่าวด้วยความยากลำบากช่วยเอาธงนี้ออกจากหลังก่อนได้หรือไม่ ครั้นได้ยินเสียงของอดีตไท่จือแล้วจิงหมิงฮ่องเต้ก็ปีติยินดียิ่งนักเขาแผดเสียงคำรามนี่พวกเจ้าตายกันหมดแล้วหรือยังไม่รีบเข้ามายกธงออกไปอีกเข้าไปช่วยไท่จือเดี๋ยวนี้ เพราะเรียกไท่จือจนชินปากมานานกว่า 20 ปีในสถานการณ์คับขันเช่นนี้จึงพลั้งปากออกมาโดยลืมชื่อเรียกจิ้งอ๋องไปเสียสนิท ทันทีที่คำว่าไท่จือหลุดออกจากปากจิงหมิงฮ่องเต้หยางเต๋อกวงเสนาบดีกรมพิธีการก็ดีใจจนน้ำตาแทบไหล ดีจริงๆฝ่าบาทตรัสเรียกไท่จือในสถานการณ์เช่นนี้ก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วว่าไท่จือจะไม่ได้กลับมาดำรงตำแหน่ง ชีอ๋องที่ล้มลงเนื้อตัวทะลอกปอกเปิกเพราะเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อครู่ค่อยๆยันตัวลุกขึ้นยืนและเมื่อได้ยินฮ่องเต้ตรัสเรียกเช่นนั้นเขาก็นิ่งไปชั่วขณะ ให้เข้าไปช่วยไท่จือ อย่างนั้นหรือ เสด็จพ่อจะทรงทราบหรือไม่ว่าการตรัสออกมาเช่นนั้นจะส่งผลกระทบตามมา ใบหน้าของเขาขาวซีดโดยพลันภายในใจสั่นไหวเสียยิ่งกว่าการสั่นสะเทือนเมื่อครู่ไม่นานความรู้สึกนั้นก็แปรเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวังเหนือคณา แผ่นดินไหวยิ่งใหญ่ตรงไหนหรือในเมื่ออย่างไรมังกรก็มีได้มาสำแดงแสนยานุภาพที่นี่พื้นดินสั่นสะเทือนจริงแต่เพียงครู่เดียวก็ผ่านไปอย่างมากผู้คนก็แค่เหยียบกันตายเท่านั้น แต่การที่เสด็จพ่อตรัสออกมาเช่นนั้นเป็นการยืนยันว่าแผนการทั้งหมดที่เขาเพียรทุ่มเทแรงกายแรงใจกลับกลายเป็นเพียงดอกไม้ในกระจกและเป็นน้ำบนดวงจันทร์ไร้ค่าเปลืองเปล่า สีหน้าย่ำแย่ของชีอ๋องมิได้สอบพิรุธเพราะอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนที่เพิ่งผ่านเหตุการณ์ตื่นตระหนกมาเขาพยายามเก็บซ่อนความสั่นสะท้านในใจเอาไว้ก่อนจะกลั้นใจเอ่ยถามไถ่อดีตไท่จือเหมือนคนอื่นๆอดีตไท่จือถูกหามเข้าไปรักษาตัวในวังหลวง จิ้งอ๋องอาการเป็นอย่างไรรอจนกระทั่งหมอหลวงกลับเข้ามารายงานจิงหมิงฮ่องเต้ก็รีบเปิดประเด็นทันที หมอหลวงโค้งตัวพลางตอบฝ่าบาท โชคดีที่บาดแผลที่หลังของท่านอ๋องมิได้ร้ายแรงเพียงแต่อวัยวะภายในได้รับการกระทบกระเทือนเล็กน้อย ฉะนั้นอาจต้องใช้เวลาพักรักษาสักระยะพะยะค่ะ จิงหมิงฮ่องเต้ถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกก็ดี พวกเจ้าดูแลร่างกายของจิ้งอ๋องให้ดีอย่าได้ปล่อยให้เกิดโรคเรื้อรังตามมาในภายหลังเป็นอันขาด หมอหลวงรีบตอบรับ ช่างน่าขันสิ้นดีที่ฮ่องเต้ตรัสว่าไทจือที่วัดไทเขาได้ยินเต็มสองหูจากรูปการแล้วคราวนี้จิ้งอ๋องคงได้พลิกชะตากลับมาจริงๆฉะนั้นเขาจะถวายการรักษาแบบขอไปทีไม่ได้ จิงหมิงฮ่องเต้เดินเข้าไปด้านในเมื่อเห็นใบหน้าซีเซียวของอดีตไทจือจึงถามขึ้นว่าเจ้ารู้สึกอย่างไรบ้าง อดีตไทจือพยายามจะยันตัวขึ้นทว่าถูกฮ่องเต้ห้ามไว้เสียก่อนอย่าเพิ่งขยับตัวเอนหลังลงไปน่าดีแล้ว อดีตไทจือหันหน้าไปหาจิงหมิงฮ่องเต้เขาเปล่งเสียงแม้จะรู้สึกเจ็บปวดก็ตามทีลูกไม่เป็นอะไรพะยะค่ะแค่เสด็จพ่อไม่เป็นอะไร ลูกก็ดีใจแล้วพะยะค่ะ เจ้าใจจริงฮ่องเต้อยากจะถามว่าเหตุใดเขาถึงพุ่งตัวเข้ามาโดยไม่ห่วงความปลอดภัยของตัวเอง แต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงกลืนถ้อยคำนั้นลงคอไป พวกเขาเป็นพ่อลูกกันเขามีความรู้สึกต่อเจ้ารองแล้วเจ้ารองจะไม่รู้สึกอะไรกับเขาเลยหรือ จิงหมิงฮ่องเต้ตบบ่าอดีตไท่จือแผ่วเบา พลางกล่าวด้วยน้ำเสียอ่อนโยนกลับไปที่จิ้งหยวนแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวให้แข็งแรง อดีตไท่จือในสถานะของจิ้งอ๋องถูกหามออกจากวังหลวงและกลับไปพักที่จิ้งหยวนแต่ใครต่างก็รู้ดีว่าจิ้งอ๋องคงอาศัยอยู่ที่จิ้งหยวนอีกไม่นาน หยางฟู่ที่มีศักดิ์เป็นพ่อตาของจิ้งอ๋องมักไปเยี่ยมเยียนที่จิ้งหยวนอยู่เป็นประจำเมื่อสั่งให้บ่าวรับใช้ออกไปหมดแล้วจิ้งอ๋องก็เอ่ยถามด้วยความกระตือรือร้นท่านพ่อตา ท่านว่าเสด็จพ่อเปลี่ยนพระทัยแล้วหรือยัง หยางฟู่ซ่อนความยินดีไว้ไม่อยู่ท่านอ๋องทรงช่วยชีวิตฝ่าบาทโดยมิได้คำนึงถึงองค์เองเช่นนี้ฝ่าบาทต้องเปลี่ยนพระทัยแล้วอย่างแน่นอนพะยะค่ะกระหม่อมแสดงความยินดีกับท่านอ๋องด้วยพะยะค่ะ ไท่จือยิ้มแย่พลางถามท่านพ่อตาเสาธงที่ล้มนั่นท่านเป็นคนสั่งการสีนะ หยางฟู่ผงะไปชั่วขณะหน้าตาบอกบุญไม่รับท่านอ๋องคิดมากไปแล้วพะยะค่ะในเหตุการณ์คับขันเช่นนั้นจะสั่งการคนอย่างไรได้ อดีตไท่จือร้องไห้แผ่วเบาขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ